ในสุคติขั้นมินเมที่สุดเลย มินเมมากทีเดียวเพราะนั้น ประมาทไม่ได้นะครับ เหมือนอย่างเรายืนอยู่ที่ปากเหวทีเดียวเผลอพลุบก็ลงข้างล่างเลย ถ้าไม่ประมาทก็สามารถที่จะไต่เต้าต่อไปสูงๆขึ้นไปได้ เอาละครับในมหากุศลจิตแปดนำเกิดเป็นเทวดาก็ได้เป็นมนุษย์ก็ได้ นะ ในรูปฌานห้า รูปฌานห้าก็มีปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานและปัญจมฌาน ก็นำเกิดเป็นรูปพรหม รูปพรหม แล้วก็ ในอเนญชาภิสังขารก็นำเกิดเป็นอรูปพรหมพรหมที่มีแต่นามอย่างเดียวไม่มีรูป ก็ว่าโดยจิตแล้วก็คืออรูปาวจรกุศลจิตสี่ สามสิบเอ็ดภูมิ มีปฏิสนธิวิญญาณเท่าไหร่พระคุณเจ้าลองนับ อกุศล หรือ นะอปุญญาภิสังขาร นำไปเกิดได้สี่ภูมิด้วยจิตดวงเดียว จิตดวงเดียวคืออุเบกขาสันติรณะอกุศลวิบากนำเกิดได้สี่ภูมิ นรกได้เปรตได้สุรกายได้ดิรัจฉานได้ สี่ภูมิ สำหรับมนุษย์ มหากุศลจิตแปดเป็นปฏิสนธิวิญญาณดวงใดดวงหนึ่ง ความแตกต่างกันของมนุษย์ แตกต่างกันด้วยปฏิสนธิวิญญาณนะครับ แตกต่างด้วยกรรม นะถ้าว่ากล่าวโดยจิตที่เกิดก็แตกต่างด้วยปฏิสนธิวิญญาณ มหากุศลจิตดวงที่หนึ่ง กับดวงที่สองก็มีกำลังอ่อนกว่ากันแก่กว่ากันดวงที่สามดวงที่สี่ก็แตกต่างกันดวงห้าดวงหกก็แตกต่างกันเจ็ดกับแปดก็แตกต่างกันแต่ความแตกต่างกันของมนุษย์นี่เกี่ยวข้องกันกับปฏิสนธิวิญญาณ แล้วก็ รูปฌานแตกต่างกันด้วยอำนาจของฌาน นะครับปฏิสนธินะฮะ ประเดี๋ยวเรามาต่อนะครับรู้สึกว่าเราได้เวลา เอาตอนนี้ <coughs> ก็ขอให้จดแล้วว่าการบรรยายต้องมีหลัก ประกอบและพระคุณเจ้าต้องจดหลักเอาไว้ประกอบแล้วก็ผมก็จะได้ขยายความ ตามที่ได้จดเอาไว้อีกทีหนึ่ง ก็เสียดายที่ไม่ได้จัดทำเอกสารมาให้โดยเฉพาะทางนี้ก็เพราะว่า เวลา ไม่พอนะฮะ ที่จริงแล้วต้องมีเอกสารเป็นคู่มือประกอบการศึกษา ทางนี้ก็ คงจะเป็นครั้งแรกด้วยการเตรียมการไม่เพียงพอที่บรรยายอยู่ก็มีหนังสือ ตอนนี้หนังสือในปริเฉทที่แปดเนี่ย ของผมมันหมด ไม่สามารถที่จะนำมาถวายพระคุณเจ้าได้ เพราะว่าพิมพ์ สองพัน เล่มก็แจกกับนักศึกษาที่เรียนทางสถานีวิทยุหมด รายการพระพิธรรมทางอากาศ ได้บรรยายในปริเฉทที่แปดอยู่เรื่องของปฏิจจสมุปบาทแล้วก็เรื่องของปัจจัยยี่สิบสี่ เพราะนั้นก็ คงจะต้อง กระท่อนกระแท่นกันหน่อยนะครับ ที่จริงแล้วต้องใช้เวลามากกว่านี้ ผมคิดว่าเราเรียนเอาความเข้าใจไปก่อนแล้วก็ตามมาด้วยหลักอีกทีหนึ่ง ก็เพิ่งจะทราบจากพระคุณเจ้าว่าที่นี่ก็มีเรียนพระอภิธรรมด้วยผมก็สบายใจ แต่ก็ไม่ได้ตั้งเป้าไว้ตรงที่ผู้เรียนพระอภิธรรมคงจะรู้แล้วแต่ผมตั้งเป้าไว้ตรงที่ว่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้เรียนพระอภิธรรมมาก่อนเลย มีไหมครับผู้ที่ไม่รู้อภิธรรมมาก่อนเลยเนี่ยนั่นน่ะสิ เกือบทั้งหมดเลย <laughs> นะครับ ก็คิดว่าที่ตั้งใจบรรยายไปทั้งหมดเนี่ยสมมติว่าท่านไม่รู้พระอภิธรรมมาก่อนเลยทั้งนั้นแหละเพราะนั้นจะมีตัวเลขและคำศัพท์แสงต่างๆเหล่านี้ปนเอาไว้เยอะเพื่อเอาไว้ เป็นกระทู้ให้พระคุณเจ้าต้องติดตามหาทางศึกษาในหัวข้อต่างๆเหล่านี้ให้เข้าใจให้ได้นะครับ <laughs> ไหนๆได้มาเจอกันแล้วก็ฝากเอาไว้นะครับว่าจะต้องเรียนเรื่องราวเหล่านี้ให้เข้าใจให้ได้นะครับ ก็ขอให้ ตั้งใจว่า จะต้องให้แตกฉานในปฏิจจสมุปบาทให้ได้ก็แล้วกันนะเกิดมาชาตินึงนี่ถ้าได้แตกฉานในปฏิจจสมุปบาทได้ผมคิดว่าไม่เสียชาตินะฮะ ถึงจะมีอายุสักเท่าไรก็ตามถ้าเกิดได้รู้และเข้าใจเลยเนี่ยผมมั่นใจและก็กล้าพูดได้เลยว่าไม่เสียชาติเกิดนะฮะ เรื่องความรู้ในปฏิจจสมุปบาทนี่ถือว่าเป็น เหมือนดังกับเรามีไฟฉายอย่างดีอยู่กระบอกหนึ่งฮะมีถ่านอย่างดีพร้อมเลย นะ เป็นเครื่องส่องทางชีวิตได้อย่างดีที่สุดเลย เพราะว่า ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาททั้งหมดนั้นเป็นการ รู้ทั้งหมด ไม่ใช่รู้ฟ้ารู้ดินเท่านั้นนะฮะ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย นั้นก็ขอให้ ขยายเนื้อความให้กระจ่างแล้วก็เข้าใจในเรื่องราวของ องค์ธรรมของปฏิจจสมุปบาททั้งหมดทั้งสิบสององค์ธรรมไว้ก่อนนะฮะ แล้วค่อยมาเรียนในในอื่นๆอีกทีหนึ่ง นะ พระเจ้าทรงแสดงในของปฏิจจสมุปบาทไว้หลายในนะครับ รู้สึกว่าจะเจ็ดใน ในแต่ละในก็ แสดงไว้ นะน่าศึกษาอย่างมากทีเดียว นั้นการค้นคว้าเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องภพเรื่องชาติเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมเรื่องภพเรื่องภูมิต่างๆเหล่านี้มันจะอยู่ในปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเลย ดังนั้นขอให้แตกฉานในปฏิจจสมุปบาทเท่านั้นแหละ แต่ก็ต้อง ใช้ความเพียรมากหน่อยเพราะว่าในปฏิจจสมุปบาทนี่มันเป็น เป็นหัวข้อธรรมะที่รวมเอาไว้ทั้งหมด นะทุกภพทุกภูมิเลย ทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติทั้งปฏิเวทเนี่ยมีอยู่ในนี้พร้อมเลย นะพร้อมเลยแล้วก็เป็นวิปัสสนาภูมิด้วยเพราะฉะนั้นท่านพระคุณเจ้าที่สนใจเรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย จะต้องเข้าใจในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท แล้วในปฏิจจสมุปบาทนี่แหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะคลายความสงสัยในเรื่องของนามรูป นะเพราะรู้นามรูปแล้วต้องรู้ปัจจัยของนามรูปในปฏิจจสมุปบาททั้งหมดนี่เป็นปัจจัยของนามรูป ทว่าโดยญาณสงเคราะห์ปริยัติโดยญาณเนี่ยปฏิจจสมุปบาทก็ถือว่าเป็นนามรูปปริเฉทญาณเป็นญาณที่สองของวิปัสสนาญาณ ดังนั้นท่านที่แตกฉานใน ในปฏิจจสมุปบาทได้ก็เท่ากับว่าแตกฉานใน นามรูปปริเฉทญาณโดยในปริยัติทีเดียว นะ เพราะนั้นก็ขอ เข้าเรื่องเลยนะครับ ผมได้เขียนหัวข้อไว้ว่าสังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณเราก็ได้อธิบายกันไปในช่วงแรกพอสมควรแล้วคราวนี้มาสรุปนะฮะสรุปว่าสังขารนั้นองค์ธรรมก็ได้แก่ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารปุญญาภิสังขารและอเนญชาภิสังขาร สังขารตัวนี้ขอให้เข้าใจนะครับมุ่งหมายเอาเจตนา เจตนาที่เป็นบาปเป็นอกุศลก็เป็นอปุญญาภิสังขารเจตนาที่เป็นบุญก็เป็นปุญญาภิสังขารเจตนาในอรูปฌานก็เป็นอเนญชาภิสังขาร เจตนาตัวนี้เป็นตัวกรรม เมื่อกระทำลงไปแล้วหรือเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เอางี้ก็แล้วกันเมื่อเจตนาเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นเปล่าๆเหมือนเราเอาไม้ตีลงไปที่กลองเนี่ย การตีกลองลงไปแล้วมันไม่ได้ตีไปเปล่าๆเมื่อตีลงไปแล้วเสียงมันเกิดตามมาด้วยถ้าตีไปแล้วไม่มีเสียงเกิดตามอันนั้นคือว่างเปล่าไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเจตนาที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยขอให้พระคุณเจ้าได้เข้าใจถ้าลงเจตนาในอกุศลเกิดขึ้นมันก็ต้องมีผลของมันเจตนาในมหากุศลเกิดขึ้นก็ต้องมีผลของมันเจตนาในฌานเกิดขึ้นก็ต้องมีผลของมันเจตนาที่ในอรูปฌานเกิดขึ้นมันก็ต้องมีผลของมัน เพราะฉะนั้นอกุศลเจตนาเนี่ยถ้าถามว่าอกุศลเจตนาเป็นปัจจัยให้เกิดใน วิบากวิญญาณได้อย่างไรพระคุณเจ้าจะหาคำตอบได้อย่างไร ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญทีเดียวผมตั้งคำถามเอาไว้ให้ว่าสังขารคืออะไร เพื่อหาคำตอบนะฮะ สังขารคืออะไร แล้วก็มีเท่าไร อะไรบ้าง นะสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณได้อย่างไร นะฮะ จะหาคำตอบได้ไหมสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณได้อย่างไร อันนั้นก็ต้องก้าวถอยหลังไปอีกว่า อวิชชาหรือโมหะเนี่ยเป็นปัจจัยเกิดสังขารได้อย่างไรเพราะความไม่รู้จึงเกิดเจตนาตัวนี้ขึ้นมานะเมื่อเจตนาตัวนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็เหมือนนั่นกับตีกลองลงไปอ่ะเมื่อเจตนาเกิดผลของเจตนาก็ต้องเกิดเช่นเดียวกันการตีกลองเปรี้ยงลงไปผลของการตีกลองมันก็ต้องเกิดทุกอย่าง มีเหตุก็ต้องมีผลเมื่อเหตุเกิดผลต้องมีดังนั้นเจตนาอะไรเกิดขึ้นล่ะอกุศลเจตนาเกิดเช่นโลภะเจตนาเกิดผลของโลภะเจตนาต้องมี โทสะเจตนาเกิดผลของโทสะเจตนาก็ต้องมีโมหะเจตนาเกิดผลของโมหะเจตนาก็ต้องมี แล้วก็เจตนาในมหากุศลจิตเกิดผลของเจตนาในมหากุศลจิตเกิดก็ต้องมี รูปฌานเกิดเจตนาในรูปฌานมีผลของเจตนาในรูปฌานก็ต้องมี อรูปฌานเกิดเจตนาในอรูปฌานมีผลของอรูปฌานก็ต้องมี นี่ครับ ดังนั้นเมื่อ นี่เป็นคำตอบนะฮะเมื่อ เจตนาต่างๆเหล่านี้เกิดมันมีผลเป็นอย่างไรเช่นอปุญญาภิสังขารได้แก่อกุศลเจตนาเกิดมันจะทำให้อุเบกขาสันติรณะอกุศลวิบากนั้นมีทันที นะฮะผมโยงเส้นดำเอาไว้ให้อปุญญาภิสังขารเกิดปุ๊บไม่ว่าจะเป็นโลภะเจตนาโทสะเจตนาหรือโมหะ ที่เกิดขึ้น จะมีผลก็คือ ผลในที่นี้มุ่งหมายเอาปฏิสนธิวิญญาณจะเป็นจิตที่นำเกิดในอบายภูมิสี่ดังนั้นในอบายภูมิสี่นี่ก็มีอุเบกขาสันติรณะอกุศลวิบากนำเกิด นะนำเกิดทันที เพราะฉะนั้นในขณะที่ โลภะเจตนาหรือโทสะเจตนาหรือเจตนาในโมหะเกิดขึ้นแต่ละครั้งเท่ากับว่าเรานั้นได้เปิดประตูอะไรไว้ให้กับตัวเอง นี่ตรงนี้ฮะ ขอให้จดประเด็นตรงนี้เลยว่า อกุศลเจตนาเกิดขึ้นแต่ละครั้งนั้นเราได้เปิดประตูอะไรไว้ให้กับตัวเราเอง มองดูตัวเองก่อนแล้วคนอื่นน่ะ คนอื่นเกิดโลภะครั้งหนึ่งเขาเปิดประตูอะไรไว้ให้กับตัวเราเองตัวเขาเอง โทสะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเขาเปิดประตูอะไรไว้ให้กับตัวของเขาเองโมหะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเขาเปิดประตูอะไรไว้ให้กับตัวเขาเองภพชาติของคนแต่ละคนภพชาติของแต่ละชีวิตเนี่ยไม่มีใครสร้างให้ ตัวเราสร้างด้วยตัวของตัวเราเองฉะนั้นในขณะที่ปล่อยให้จิตที่เป็นโลภะเกิดมากเท่าไหร่ก็เท่ากับว่าเราเปิดประตูโลเปิดประตูความเป็นเปรตเอาไว้ให้กับตัวเอง ปล่อยให้โทสะจิตเกิดได้มากขึ้นเท่าไหร่อำนาจโทสะจิตเกิดขึ้นแก่เรามากเท่าไหร่ก็เท่ากับเราเปิดประตูความเป็นสัตว์นรกเอาไว้ให้กับตัวเอง โมหะเกิดขึ้นกับเรามากเท่าไหร่ก็เท่ากับว่าเราเปิดประตูความเป็นสัตว์เดรัจฉานไว้ให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นภพใหม่ชาติใหม่ต่อไปเนี่ยจะแก่กล้าด้วยอะไรถ้าภพใหม่ชาติใหม่แก่กล้าด้วยโลภะก็เป็นเปรตแน่นอนถ้าภพใหม่ชาติใหม่แก่กล้าด้วยโทสะก็เป็นสัตว์นรกแน่นอนถ้าภพใหม่ชาติใหม่แก่กล้าด้วยโมหะก็เป็นสัตว์เดรัจฉานแน่นอนนี่แหละพระคุณเจ้า เรื่องของเหตุผลเนี่ยบางทีเรามองก็จนไกลเกินไป เหมือนอย่างกับที่เขาบอกว่าหญ้าปากคอกเนี่ยฮะเพราะฉะนั้น วัวควายเนี่ยเวลามันออกจากคอกเนี่ยมันมองเลยปากคอกไปเพราะฉะนั้นหญ้าที่ปากคอกนี่ขึ้นยาวสูงเยอะแยะมากมายคลุมคอกมันเองเลยแต่วัวควายไม่ได้แลดูเลยฉันใดก็ดี เจตนาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะหรือโมหะละถ้าเราไม่ได้สะสางไม่ได้แก้ไขไม่ได้ ไม่ได้จัดการมันเลยเนี่ยอำนาจของโลภะโทสะโมหะที่มันเหมือนอย่างกับหญ้าปากคอกเนี่ยมันมีอำนาจ มีอำนาจบัง บังไม่ให้มองเห็น ดังนั้นเราจะเห็นแต่กิเลสของคนอื่นเนี่ยมากกว่ากิเลสของตัวเองยิ่งนัก ไม่ได้มองเห็นกิเลสของตัวเองเพราะอะไรเพราะไม่ได้มองถึงเจตนาที่เกิดขึ้นกับใจของเราเองแต่ละครั้งว่ามันเป็นกุศลเจตนาหรือว่าอกุศลเจตนา ถ้าหากว่าเราปล่อยตรงนี้มองข้ามตรงนี้ไปอำนาจของการปล่อยและมองข้ามตรงนี้ไปเนี่ยมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้น กิเลสหรืออกุศลต่างๆมันจะพอกพูนมากขึ้นกำลังมันก็มีมากขึ้น และชีวิตเราเนี่ยไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอดไป เมื่อชีวิตเราไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอดไปอำนาจอะไรมากอ่ะถ้าอำนาจโลภะมากมันก็ดึงไปสู่ความเป็นเปรต อำนาจโทสะมากมีการเศร้าโศกเสียใจร้องไห้หรือความโกรธความไม่พอใจมากมันก็ลงสู่นรกทันที อำนาจโมหะมากความหลงความมัวเมาไม่รู้ความเป็นจริงมีมากเป็นประธานในขณะนั้นก็ไปสู่ความเป็นสัตว์เดรัจฉานทันทีเพราะฉะนั้นอบายภูมิเนี่ยไม่มีใครสร้างให้เราเลยเราสร้างให้กับตัวของตัวเราเองทั้งนั้นเลยคนอื่นก็สร้างให้กับตัวของเขาเองไม่ว่าใครทั้งหมดเลยเราจะไปสร้างให้ใครก็ไม่ได้ใครจะมาสร้างให้เราก็ไม่ได้ พ่อแม่ของเราสร้างให้เราก็ไม่ได้และเราจะไปสร้างให้พ่อแม่ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันญาติพี่น้องสาโลหิตทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยขอให้เข้าใจเถอะครับต่างคนต่างสร้างของตัวตัวเองทั้งนั้นเลยนั้นการที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่มีใครสร้างให้เราหรอกเราสร้างโดยตัวของตัวเราเองอำนาจของกุศลที่เราได้สั่งสมไว้เนี่ยนำเกิดเป็นมนุษย์แล้วญาติกาของเราในอดีตชาติถ้าทำบาปทำกุศลก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกไป เพราะนั้นวัฏจักรหรือวัฏภพหรือวัฏภูมิต่างๆเนี่ยสังสารวัฏต่างๆเนี่ย มันต่างคนต่างทำต่างคนต่างสร้างต่างคนต่างไปทางของเราเราสร้างโดยตัวของตัวเราเองทางคนอื่นก็สร้างโดยตัวของตัวเราเขาเองเพราะนั้นเราไม่มีทางสร้างให้ใครได้พระพุทธเจ้าก็สร้างทางให้เราไม่ได้เราก็สร้างทางให้ใครไม่ได้เหมือนกันมีทางเดียว นอกจากเราได้สร้างโดยตัวของตัวเราเองแล้วก็มีความรู้มีความเข้าใจก็แนะนำให้คนอื่นเขาได้รู้ได้เข้าใจกันบ้างถ้าเราไม่แนะนำโดยอาศัยความรู้ความเข้าใจที่เราได้เรียนได้ศึกษาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนพระพุทธเจ้าก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยแต่ถ้าเราได้เรียนรู้และเข้าใจดีแล้วก็เอาความรู้ความเข้าใจเนี่ยไปแนะนำไปสั่งสอนก็จะเกิดประโยชน์ต่ออย่างมากทีเดียว เราเนี่ยเป็นที่พึ่งของชาวพุทธทั้งหลายเป็นชาวพึ่ง เป็นที่พึ่งของ ผู้อื่นได้เนี่ยโดยอาศัยความรู้ความเข้าใจเนี่ยเป็นที่พึ่งได้ เพราะนั้นพระคุณเจ้าต้องต้อง ตระหนักในเรื่องนี้ให้อย่างมากทีเดียวเพราะว่าที่พึ่งที่แท้จริงเนี่ยเราสร้างให้ใครไม่ได้หรอกเรานอกจากจะเดินตามรอยที่พระพุทธเจ้าของเราได้เดินเอาไว้ให้ ทำทางไว้ให้เท่านั้นเอง พุทธเจ้าอยู่ในฐานะอย่างไรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในฐานะเป็นผู้ชี้ทาง เป็นผู้ชี้ทางเอาไว้ให้เท่านั้นเองว่าทางนี้นะเป็นทางสู่ทุคติทางสู่เปรตทางสู่สัตว์นรกทางสู่ความเป็นสัตว์เดรัจฉานทางสู่ความเป็นอสุรกาย ทางนี้หนาไปสู่เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอรูปพรหมทางนี้หนาเป็นทางพ้นทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดต้องทำอย่างไรอย่างไรพระพุทธเจ้าทรงแสดงหมดเมื่อเราได้เรียนได้ศึกษาเข้าใจดีแล้วก็เอาความรู้ความเข้าใจที่ได้เรียนศึกษาดีแล้วนี่แหละไปเผยแผ่ไปบอกเขาให้รู้ได้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจเมื่อเขาได้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจแล้วเขาก็สร้างทางของตัวด้วยตัวเขาเองในทางที่ดีตามที่เราได้ศึกษามานี่แหละพระคุณเจ้าจะเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ก็เป็นตรงเนี้ยเราเป็นที่พึ่งของคนทั้งหลายก็ตรงเนี้ย ตรงที่หนึ่งเป็นศรัทธาเป็นที่ตั้งเป็นที่อาศัยเกิดศรัทธาของคนทั้งหลายประการหนึ่งประการที่สองก็คือเป็นที่พึ่งสำหรับ ได้รับความรู้ความเข้าใจ ในเอาการในการเอาความรู้ความเข้าใจเนี่ยไปปฏิบัติได้อีกทางหนึ่งเพราะนั้น ตรงนี้ขอให้ ขอให้จดแล้วก็จำ แล้วก็ให้เข้าใจ แล้วก็ใส่ใจนะครับตกลงกันแล้วนะครับตั้งแต่วันแรกเลยวิธีเรียนนะฮะ จดจำ แล้วก็ใส่ใจหรือเอาใจไปใส่ได้สองอย่างใส่ใจทำไงครับหยิบเอามาใส่ใจ นะฮะเอาใจใส่ก็หมายถึงเอาใจเนี่ยออกไป ตอนนี้ตอนนี้อยู่ในฐานะอะไรฮะใส่ใจหรือว่าใจใส่ อ่าเอาใจใส่ที่กระดานนะฮะ เอาใจใส่ที่กระดานแล้วเอาที่กระดานมาใส่ที่ ที่ใจ นี่แหละครับการเรียนมีสองอย่างใส่ใจกับเอาใจใส่ ผมเชื่อแน่นอนครับไม่เหลือวิสัย การเรียนธรรมะทำสองอย่างเนี่ยเอาใจใส่กับใส่ใจ ตอนนี้มันมีอยู่อีกขั้นหนึ่ง อีกขั้นหนึ่ง เอาใจไปใส่หรือเอามาใส่ใจแล้วต้องให้ขึ้นใจ สามขั้นนะฮะ เอาใจไปใส่หรือใส่ใจแล้วต้องให้ขึ้นใจให้ขึ้นใจเป็นยังไง เนี่ยให้ขึ้นใจเป็นยังไง ให้ขึ้นใจก็หมายว่าพอเห็นปุ๊บ นึกถึงสิ่งที่เราเรียนได้ทันที พอได้ยินปุ๊บนึกถึงสิ่งที่เราเรียนมาได้ทันทีได้กลิ่นได้รสได้การสัมผัสต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทันทีอย่างนี้เขาเรียกว่าขึ้นใจ นะฮะขึ้นใจ เพราะฉะนั้นการศึกษาถ้าหากว่าจะให้แตกฉานชำนาญจริงๆเนี่ยใช้หลักตรงเนี้ยสำคัญมากที่สุดเลยพุทธเจ้าสอนวิธีเรียนธรรมะเอาไว้ ในพระสูตรเนี่ยลองอ่านแล้วก็ค่อยใคร่ครวญดูดีๆนะครับ พุทธองค์จะตรัสและส่วนใหญ่จะอยู่ในอังคุตตรนิกายเป็นส่วนใหญ่สังยุตตนิกาย นะฮะพุทธองค์จะบอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจงฟัง นะฮะ จงฟังและใส่ใจให้ดี เห็นไหมครับ พระพุทธเจ้าสอนวิธีเรียนธรรมะนะครับ สอนวิธีเรียนธรรมะก่อนที่จะแสดงธรรม เธอจงฟัง จงฟังนี่หมายถึงอะไรฮะ เอาใจไปใส่ แล้วฟังแล้วก็เอามาใส่ใจให้ดีจงฟังและใส่ใจให้ดีใช่ไหมครับฟังนี่จิตเราต้องออกไปรับฟังนะฮะ ฟังและเก็บเอามาใส่ใจให้ดี การเก็บเอามาใส่ใจนี่แหละครับ การเก็บเอามาใส่ใจนี่แหละครับ ไม่ใช่ว่าเก็บแต่ของที่ดีๆนะฮะ ต้องเก็บของที่ไม่ดีด้วย ถ้าเก็บแต่ของที่ดีๆมาแล้วจะลืมของที่ไม่ดี เป็นพหูสูตรนี่ต้องรู้ทั้งสิ่งที่ไม่ดีและรู้ทั้งสิ่งที่ดีนะฮะ บางทีเราไปเข้าใจผิด คิดว่าไอ้ที่ไม่ดีทิ้งไป ไอ้ที่ดีๆเก็บไว้ ไม่ใช่ครับพหูสูตรต้องรู้ในสิ่งที่ไม่ดีด้วยรู้สิ่งที่ดีด้วยเก็บเอามาให้หมด เรียนรู้เรื่องอกุศลสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเรียนเอาไว้ทำไม เรียนเอาไว้ละ ใช่ไหมครับ เรียนรู้สิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์เรียนเอาไว้ทำไมเอาไว้ปฏิบัติ เอาไว้ทำตาม ฉะนั้นต้องรู้ในสิ่งที่ควรละ ต้องรู้ในสิ่งที่ควรปฏิบัติตามต้องรู้ทั้งสองอย่างนะครับพหูสูตรถ้ารู้อย่างเดียวยังไม่เป็นพหูสูตร แล้วพระเจ้าทรงแสดงธรรม สามอย่าง ธรรมที่พระเจ้าทรงแสดงสามอย่าง ธรรมสังคีนีที่สวดศพบทที่หนึ่ง เริ่มต้นว่าไงครับ กุศลธรรมา อกุศลธรรมาแล้วก็ อัพยากตาธรรมานั่นหมายความว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วมีสามอย่าง นั่นเราจะเรียนรู้แต่กุศลธรรมาอย่างเดียวไม่รู้อกุศลใช้ได้ไหมฮะไม่ได้ รู้แต่กุศลธรรมาอกุศลธรรมาแต่ไม่รู้อัพยากตาธรรมาใช้ได้ไหมไม่ได้ ต้องรู้ทั้งสามอย่าง รู้ทั้งธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นอกุศลและธรรมที่เป็นอัพยากตา ถ้ารู้ธรรมสามอย่างนี้แล้วจบแล้ว คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีแค่นี้มีสามอย่างเท่านั้นเอง เพราะนั้นในสามอย่างนี้พระคุณเจ้าถ้าแตกฉานสามอย่างนี้พระไตรปิฎกก็จบแล้ว จบแล้ว สามอย่างนี้อยู่ตรงไหนครับ สามอย่างนี้อยู่ที่ไหน สามอย่างนี้ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสามอย่างเนี่ย ไม่พอครับอยู่ที่ใจไม่พอนะ อยู่ที่เห็น อยู่ที่ได้ยิน อยู่ที่รับกลิ่นรับรสรับการสัมผัสและอยู่ที่คิดนึก ถ้าหากพระคุณเจ้าสงเคราะห์ธรรมสามอย่างนี้อยู่ที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสคิดนึกแล้วแยกออกได้ว่าตรงไหนเป็นกุศลธรรมาตรงไหนเป็นอกุศลธรรมาตรงไหนเป็นอัพยากตาธรรมานั่นแสดงว่าพระคุณเจ้าเป็นสิทธถาคตโดยตรงแล้ว ธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแล้วพระคุณเจ้าได้รู้แล้ว แต่ถ้าหากว่ามองไปแล้วยังไม่รู้ตรงไหนเป็นกุศลธรรมาตรงไหนยังไม่รู้เป็นอกุศลธรรมาตรงไหนยังไม่รู้เป็นอัพยากตาธรรมาพระคุณเจ้าจะต้องศึกษาต่อไป ยังได้ชื่อว่าผู้รู้ไม่ได้ ยังชื่อว่าผู้รู้ไม่ได้เด็ดขาด เพราะผู้รู้นั้นต้องรู้ธรรมสามอย่าง ธรรมที่เป็นกุศลเอ่ยธรรมที่เป็นอกุศลเอ่ยธรรมที่เป็นอัพยากตะเอ่ยต้องรู้ให้ได้ ถ้าไม่รู้สามอย่างนี้ถือว่าจะต้องศึกษานะครับ ยังต้องศึกษาอย่าว่างเว้น ต้องเร่งหาว่าตรงไหนเป็นกุศลาตรงไหนเป็นอัพยากตาตรงไหนเป็นอัพยากตานะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสามอย่างนี้ค้นหาให้เจอให้ได้ในขณะเห็น ในขณะได้ยิน ในขณะรับกลิ่นรับรสรับการสัมผัสต้องหาให้เจอนะครับ ไม่ฉะนั้นจะไม่คุ้มกับที่เขาถวายมาเด็ดขาดเลยผมกล้าพูดนะฮะ <laughs> กล้าพูดเลย เพราะว่าที่สวดไปเนี่ยสำคัญมากเลยนะฮะ ทุกวันนี้เรามีปัญหามากนะฮะปัญหาเรื่องนี้ ปัญหาเรื่องไม่รู้เนี่ยเรื่องใหญ่เลยทีเดียว ดังนั้น กุศลธรรมาธรรมที่เป็นกุศล กุศลอยู่ที่ตรงไหน นี่ มีโทรศัพท์ถามผม นะฮะ ถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรตรงไหนเป็นวิบากตรงไหนเป็นกรรมอืม พระคุณเจ้าลองคิดตอบสิครับ อ้าวใครจะตอบได้ตรงไหนเป็นวิบากตรงไหนกรรม ฮะ เอาละผมถ้าให้ตอบทุกองค์นี่มีปัญหาวันนี้ไม่จบแน่ ผมขอถวายความรู้ตรงนี้ไว้ ความรู้ว่าตรงไหนเป็นวิบากตรงไหนเป็นกรรม สิ่งที่เดินทางมากระทบเราเนี่ย นะฮะ สิ่งที่เดินทางมากระทบ เป็นวิบาก วิบาก จิตใจที่ออกไปหาเขาเนี่ยออกไปเนี่ยเป็น เป็นกรรม กรรมมีสองอย่างนะฮะ เป็นกุศลกรรมกับอกุศลกรรมวิบากนี่เป็นอัพยากตะ เพราะฉะนั้นในขณะเห็นเนี่ยเราแยกออกได้เลย ว่าตรงไหนเป็น อัพยากตะ สิ่งที่เห็นนี่ทั้งหมดเลยเป็นอัพยากตะหมด เสียงที่เดินทางมากระทบนี่ เป็นอัพยากตะกลิ่นที่เดินทางมากระทบเป็นอัพยากตะรสเป็นอัพยากตะ เย็นร้อนอ่อนแข็งที่มากระทบกายนี่เป็นอัพยากตะ เรื่องราวที่มากระทบจิตใจนี่เป็นอัพยากตะ เป็นวิบาก นี่ต้องศึกษาตรงนี้ ถ้าหากเราเข้าใจตรงนี้เวลาไปเห็นอะไรเข้าเนี่ย เราถือว่าเป็นวิบากหมดแต่จิตที่เขาไปเกี่ยวข้องล่ะ ถ้าเป็นอกุศลก็เป็นอกุศลธรรมมา ถ้าจิตก็ไปเกี่ยวข้องด้วยเจตนาดีปรารถนาดีเป็นกุศลก็เป็นกุศลธรรมมานะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของอภิธรรมนี่มันไม่ใช่อยู่ในคัมภีร์อยู่ในตำราหรอก มันอยู่ที่การเห็นการได้ยินได้กลิ่นรสสัมผัส อันนี้คือวิธีการดึงเอาคัมภีร์มาใส่ เขาเรียกกันว่าเอาตำรามาใส่ใจ เมื่อเอาตำรามาใส่ใจแล้วก็ให้ขึ้นใจ เวลาเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยมันเป็นอภิธรรมไปหมด นะฮะจะเห็นในแง่อะไรเห็นในแง่คัมภีร์ธรรมสังคีนีเห็นในแง่คัมภีร์ธาตุกถาเห็นในแง่คัมภีร์บุคคลบัญญัติเห็นในแง่คัมภีร์มหาปัฏฐานได้หมด ได้หมดเลย ถ้าหากว่าเอาอภิธรรมหรือว่าเอาพระไตรปิฎกมาใส่ใจได้ แล้ว ใส่ใจไม่ใส่เปล่าอย่าใส่เก็บใส่แล้วให้ขึ้นใจเรียกว่าอะไรมากระทบปุ๊บแล้วเนี่ย ธรรมะที่อยู่ในใจนี่มันขึ้นมารับทันทีเลย นั่นแหละครับเรียกว่าแตกฉานธรรมะ อันนั้นใส่ใจแล้วต้องให้ขึ้นใจอะไรมากระทบปุ๊บนี่รู้เลยว่านี่เป็นอะไร ครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของอปุญญาภิสังขารโดยสรุปแล้ว นำให้เกิดปฏิสนธิวิญญาณได้ดวงเดียวปฏิสนธิวิญญาณเนี่ย ได้สี่ภูมินะครับได้สี่ภูมิในทุกขติ ส่วนปุญญาภิสังขารนั้นกว้างขวางหน่อย ปุญญาภิสังขารนั้นได้อุเบกขาสันติรณกุศลวิบากหนึ่ง นะฮะ แล้วได้มหาวิบากแปด ได้รูปาวจระวิบากอีกห้า นั่นคือวิญญาณที่จะนำปฏิสนธิต่อไป เพราะนั้นในขณะที่เราสร้างกุศลน่ะทำบุญทำกุศล ทำบุญทำกุศล ในขณะที่ทำเนี่ยเป็นกุศล และผลของการกระทำนั่นน่ะคือวิบากวิญญาณ และวิบากวิญญาณเนี่ยจะให้ผลสองอย่างคือปฏิสนธิวิญญาณ กับปวัตติวิญญาณ ปฏิสนธิวิญญาณก็คือตัวที่นำเกิดนะ เพราะนั้นทำบุญแต่ละครั้งเราเปิดประตูอะไรไว้ให้กับตัวเราเอง ตั้งคำถามเลยนะฮะ ทำบุญแต่ละครั้งนี่เปิดประตูไว้ให้กับตัวเราเอง เปิดประตูอะไรเปิดประตูความเป็นมนุษย์เปิดประตูความเป็นเทวดาเปิดประตูความเป็น พรหมเป็นอรูปพรหม บุญมีอยู่สามระดับนะฮะ บุญในมหากุศล บุญในรูปฌานบุญในอรูปฌาน ตอนนี้เขาจัดเป็นในมหากุศลกับรูปฌานเนี่ยเป็นปุญญาภิสังขาร เพราะยังมีกำลังไม่เพียงพอ ยังหวั่นไหวได้ แต่ถ้าหากเป็นบุญในอเนญชาภิสังขารแล้วก็มั่นคงไม่หวั่นไหว เพราะว่าสภาวะและสภาพต่างๆเหล่านั้น มีองค์ฌานที่ ละเอียด คือมีอุเบกขากับเอกคตาเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้สะทกสะเทือนหวั่นไหวได้แล้วมั่นคง ในอรูปฌาน นะฮะเพราะนั้นแบ่งบุญได้สามระดับมหากุศล รูปาวจรกุศล และก็อรูปาวจรกุศล มหากุศลก็มีทานศีลภาวนาต่างๆเหล่านี้ที่ยังไม่ขึ้นถึงอัปปนา บุญกริยวัตถุสิบที่เราได้ศึกษากันนั่นแหละ สำหรับรูปฌานก็ต้องทำสมาธิให้เข้าถึงอัปปนา นั่นคือรูปฌานกุศล อรูปฌานกุศลก็ต้องได้ปัญจมฌานเสียก่อนจึงจะเจริญอรูปฌานได้ ตราบใดที่ยังไม่ได้อรูปฌาน ตราบใดที่ยังไม่ได้ปัญจมฌานก็ยัง เจริญอรูปฌานไม่ได้ นะครับนี่คือหลัก นะหลัก ก็นี่มาถึงว่า เป็นเอาว่าเราได้แล้วนะครับ ได้ทราบแล้วว่า สังขาร